สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุลมวันนี้ราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุม ตัวคุณเองดีพอสำหรับรักครั้งนี้แล้วหรือยัง เรามาฟังคำนายแบบ random กันได้เลยครับ ผมจะเปิดทั้งหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบ random เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าตัวคุณเองนะครับดีพอสำหรับรักครั้งนี้แล้วหรือยังนะครับต้องบอกเลยว่าความรักในครั้งนี้นะครับตัวคุณเองนะครับค่อนข้างไม่มั่นใจกับความรักในครั้งนี้เลยทีเดียวเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยแอบจะไม่ได้ดีสำหรับคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะคนคนนี้นะครับค่อนข้างมีภาวะในเรื่องของความรักนะครับเช่น มีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามา เขายังไม่จบจากแฟนเก่า รวมถึงมีปัญหาที่ซับซ้อนกับเรื่องของความรักนะครับทำให้ตัวคุณเองเนี่ยแอบจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงกลางนะครับสำหรับความรักในครั้งนี้ แอบจะเขวนะครับเบนซ้ายหรือเบนขวานะครับข้องแวะไปกับคนอื่นบ้างนะครับเปิดรับให้คนอื่นเข้ามาในเรื่องของความความสัมพันธ์บ้างนะครับอันนี้อาจจะเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักนิดนึงนะครับตัวคุณเองดีพอสำหรับรักครั้งนี้แล้วหรือยัง ผมบอกเลยว่าชาวธาตุลมยังไม่ดีพอครับผมนะอ่ะเซตที่สองนะครับเป็นยังไงบ้าง ตัวคุณเองนะครับดีพอแล้วหรือยังนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวคุณเองแอบจะเอ็นเอียงนะครับไปทางซ้ายทีไปทางขวาทีเปิดรับให้คนใหม่เข้ามาบ้าง คุยกับคนเก่าบ้างนะครับเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเองบ้างหรือได้ข้องแวะกับคนอื่นบ้างนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องพวกนี้นะครับเป็นอะไรที่ทำให้ชาวธาตุลมเนี่ยสบายใจนะครับราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุม ผมบอกเลยว่าคุณเองยังไม่ดีพอสำหรับรักในครั้งนี้ และตัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ดีพอ ถ้าถามว่ารอวันเลิกรากันใช่ไหมรอวันห่างไกลกันใช่ไหมรอการที่จะได้ห่างไกลกันในเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหมผมตอบเลยว่าใช่ครับเพราะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเลยคือระยะเวลามันยังไม่ได้นะครับยังอยู่ในช่วงระยะการเริ่มต้นนะครับหรือว่ายังคบกันในช่วงแรกบางคนนะครับนะรักกันในระยะยาวก็จริง แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับอยู่ระดับกลางๆมาโดยตลอดนะครับและมันรอวันเลิกราครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าหนักหัวนะครับหรือว่าหนักหน้าหนักใจอยู่พอสมควรนะครับเปิดมาโดยเซตสุดท้ายนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับตัวคุณเองดีพอสำหรับรักครั้งนี้แล้วหรือยังนะครับต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมยังไม่ดีพออย่างที่ผมบอกไปนะครับและสุดท้ายเองคุณบอกเลยว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับจะลงเอยในเรื่องของคำว่าเพื่อนครับจะกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับหรือลดสถานะลงนะครับหรือแปรเปลี่ยนจากคำว่าแฟนเนี่ยลดลงมาเป็นสถานะแบบเพื่อน หรือความรักแบบเพื่อนครับอันนี้ผมบอกเลยว่าชาวธาตุลมจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอกับความรักครั้งใหม่อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วครับว่าคุณยืนไม่ตรงนะครับเอ็นไปทางซ้ายทีเอ็นไปทางขวาทีนะครับแล้วเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้เข้ามานะครับผมว่าตอนนี้รอคอยแค่วันได้ห่างกัน รอคอยที่วันได้จบกันนะครับผมบอกเลยว่าคุณเองก็ไม่ดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ รวมถึงเขาเองก็เช่นกันนะครับผมบอกเลยว่าทั้งคู่มีปัญหากับเรื่องของความรักครับผม